แค่นี้ก็พอแล้ว ทำให้มันหยุดรันยังไงเนี่ย
นี่ไงถ้ามันจะมี ตรงเนี้ย สี่เหลี่ยมสีแดงอ่ะกดหยุดดิ กด stop ถ้ามันไม่หลุด loop มันจะวนไปเรื่อยๆเลยนะมันจะแบบมันจะทำไปเรื่อยๆจะไม่หยุดอ่ะ
No. อะไรเหรอ
ไอเดีย
โอเคไม่ไหวแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่จะลองอธิบายเรื่อง loop อีกครั้งหนึ่งนะเผื่อฟุก เข้ามาใหม่เนาะ
มาถึงแล้ว
ไหนอาซิงลองอธิบายซิว่า loop คืออะไร
ลูปคือลูป
อธิบายให้พี่ฟุกเข้าใจหน่อยดิ
เข้าใจไหม
เหนื่อย
เออ
แล้วอาซิงได้ทำการบ้านครั้งที่แล้วมาไหม
ทำไปแล้วมีพี่ปุ๊กเป็นพยาน
พี่ยูทวงการบ้านด้วยนะเมื่อกี้
ก็มี ทำไปแล้วมีพี่พยาน
อ่ะ พี่จะอธิบายก่อนวันนี้เราจะเรียนเรื่อง loop เนาะ loop คือการเป็นคำสั่งการวนซ้ำวนรอบวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะหยุด loop จะหยุดเมื่อ มันไม่เข้าเงื่อนไข สมมติว่า loop อาซิงจะเรียนหนังสือจนอายุครบ20ตอนนี้อาซิงอายุยังไม่ถึง20ไง อาซิงก็จะต้องเรียนหนังสือไปเรื่อยๆพออาซิงอายุ20ปุ๊บอาซิงก็จะ ไม่ต้องวนลูปละหลุดลูปละอย่างเงี้ย เข้าใจไหม
ผมจะหล่อมากจนกว่าจะตายอะไรเงี้ยเหรอ แล้วพอตายไปแล้วก็จะค่อยหล่อน้อยลงอะไรเงี้ยเหรอ
อารมณ์ประมาณนั้น คล้ายๆอย่างนั้นแหละคือการแบบ เราทำแบบเดิมไปซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ย แม่ก็เหมือนเราต้องไปโรงเรียนทุกวันจนกว่าจะเรียนจบใช่ไหม เงื่อนไขคือเรียนจบ ถ้าสมมติ
เรียน
เงื่อนไขที่จะหลุดลูปคือเรียนจบ
ต้มยา
แต่ตอนนี้ยังเรียนไม่จบก็ต้องเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถึงไม่อยากเรียนก็ต้องเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆไง
โอ้ขอโทษ กินข้าวกันแล้วครับ
เนี่ยเหมือนตัวอย่างเนี้ย ถ้าเวลาเราจะให้มันโชว์1 ถึง 10แบบนี้นะ ถ้าเราไม่ใช้ลูปอะเราต้องพิมพ์ทีละบรรทัดถึง10เลยใช่ไหม แต่พอเราใช้ลูปเหลือแค่4บรรทัดโชว์1 ถึง 10ได้เลยจะโชว์ถึง100ก็ได้ ก็แค่4บรรทัด นี่ถึง100ใช้คำสั่งแค่4บรรทัดโชว์1 ถึง 100
นี่ค่ะกระเป๋านี่
เมื่อกี้ใช้คำสั่ง for ตอนนี้มาดูคำสั่ง while ก่อนก็ได้ นี่คือตัวแปรที่เรากำหนดไว้เริ่มต้นคือ เขาน้อยเท่ากับ1เงื่อนไขคือถ้าเขาเนี่ยตัวที่เรากำหนดอ่ะมันยังน้อยกว่าหรือเท่ากับ100อ่ะมันก็จะโชว์ ตัวเลขนั้นใช่ไหมพอโชว์ตัวเลขเสร็จมันก็จะบวกค่าเข้าไปอีก1ตอนนี้เขาก็จะกลายเป็น2ละเนี่ย มันก็จะบวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะครบ100พอถึง100ปุ๊บโปรแกรมมันก็จะหยุด นี่ วันนี้เรียนง่ายๆเลยแป๊บเดียว
เล่นออกมาจากบ้าน
ขอน้ำ
นะ
ขอน้ำด้วย
น้ำ มีขวดเดียวด้วยน้องไม่มี เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ขึ้นมาน้ำ นี่ซาลาเปาลูกได้ไหม แล้วก็มีข้าวหมูแดงมีกินอะไรบ้าง เป็นข้าวเหรอ โอ้ยดูเลย
อะไรเนี่ยก็คือกูมีเรียน อะไร
บอกเพื่อนเพื่อนเหรอ บอกเพื่อนเรียนอยู่
อืม
อันนี้เป็น for loop นะ loop วันนี้พี่จะสอนสองเรื่องคือ for loop กับ while loop อันนี้คือตัวแปร ที่เราจะให้โชว์เป็นอะไรก็ได้ อันนี้คือตัวเลขที่เราจะให้มันโชว์ทั้งหมดอ่ะ คือตั้งแต่ตัวเลขที่1จนถึง10ตั้งแต่1มากกว่าเท่ากับ1ถึงน้อยกว่า11แล้วก็ให้มันโชว์ค่าทั้งหมดนี่จะโชว์1ถึง10ออกมา ถ้าจะโชว์ถึง20ก็21ตรงนี้ก็จะโชว์ถึง20วันนี้คำสั่งสั้นๆเลยไม่ยาว
ขอยังมาม่าเนี่ย เป็นของมาม่าเนี่ย เนี่ยเรารออะไรกันอยู่ล่ะครับ
เอาพี่อธิบาย for loop กับ while loop ไปแล้วไง เมื่อกี้ อันนี้เป็น for แบบที่ อาซิงทำเมื่อกี้ใช่ไหม อันนี้เป็น while loop ยาวกว่าหน่อยนึง ช่อง1 ถึง 10เหมือนกัน อันนี้คือตัวแปรที่เรากำหนดไว้ว่าเอาไว้กำหนดเงื่อนไข เรากำหนดไว้ให้มันเท่ากับ1ใช่ไหม อันนี้คือเงื่อนไขว่า ถ้าตัวแปรที่เรากำหนดไว้อ่ะมันน้อยกว่า หรือเท่ากับ10อ่ะ ก็ให้โชว์ตัวแปรนั้นตัวเลขในตัวแปรค่าในตัวแปร เสร็จแล้วเราก็ให้มันนับ บวกเพิ่มไปอีก1ตอนนี้ตอนแรกเป็น1ใช่ไหมบวกไปอีก1ตอนเนี้ยตัวแปรเนี้ย เป็น2ละ คือตัวนี้ แล้วก็เอาตัวแปรเนี้ยมาเช็คอีกที มันก็จะวนวนวนไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะเท่ากับ10ถ้ามันมากกว่า10มันก็จะไม่โชว์ละ แค่นี้เอง พอเสร็จมันก็จะง่ายๆคือ ถ้ามันตรงเงื่อนไขมันก็จะทำวนลูปแต่ถ้าไม่ตรงเงื่อนไขมันก็จะไม่ทำ อาจริงลองพิมพ์โค้ดนี้ดูแล้วเราลองรันดูสิ ตอนนี้ตรงหน้าจอนู้นเห็นจอทีมด้วยไหม ตอนนี้เห็นโค้ดไหม
เขาอะไรสักอย่าง
ตอนนี้เห็นโค้ดไหมเห็นหน้าจอทีมไหมเนี่ยอ่ะ ลองพิมพ์โค้ดอันนี้ดู แล้วลองเปลี่ยนเงื่อนไขดู ลองเปลี่ยนเป็น15 20ดูว่ามัน ต่างกันเยอะไหม
อะไร ไม่เอา ไม่ไหว
ด้วย
เอาอันนี้ให้หน่อย
นี่มันไม่วางมันไม่เกี่ยว นี่วางไม่เกี่ยว
นี่ขอมาม่าเสร็จยัง
ข้าวกันข้าวแบบว่า
เขียนหรือยัง เขียนตรงนี้หรือยัง
ลองละ
ทำไมยังไม่เขียนนะ
ลานลง ได้แล้ว
เขียนสิ
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ ลองเปลี่ยนเป็นเลขอื่นหรือยัง
ยัง
ลองดูหลายๆแบบ
มี
พวกลองยัง
ยังไม่น่าจะเสร็จ